หลังจากที่ผมเปิดรับ Q&A ไปนะครับ ประมาณเดือนกว่าแล้ว ในที่สุดครับ ผมก็ได้ทำคลิป Q&A สักทีหนึ่งนะ แล้วก็ก่อนที่จะมาเข้าคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับ 200,000 ซับนะในช่อง BadForm นะครับ โอ้โห เอาตรงๆคือ เป็นเวลาที่นานมากกว่าจะ 200,000 ซับ มันติด 100,000 มานานมากนะ แล้วก็ Q&A ครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยก็หลายปีแล้วนะครับ ซึ่งมาในวันนี้ครับผมได้เปิดรับคำถามเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Q&A ซึ่งแน่นอนว่าเป็นคำถามที่หลายคนก็คงอยากรู้นะเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ว่า พี่ชื่ออะไรเป็นยังไงบ้าง หลายอย่างนะสารทุกข์สุขดิบนะครับทั้งหมด ในวันนี้ครับผมจะมาตอบคำถามเหล่านี้ทั้งหมดกันนะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่ได้กด Sub นะ มาดูคำถามกันดีกว่าครับคำถามแรกครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเป็นคำถามเดียวด้วยนะ 3 ข้อ ข้อแรกครับขอถามว่า พี่เคยท้อบ้างไหมพี่ทั้งเรียนด้วยทำงานไปด้วย มีแผนในอนาคตล่วงหน้าไหม ลอง cast เกมอื่นนอกจาก Roblox แล้วก็ชอบอาหารแนวไหนบ้าง คือเรื่องของท้อเนี่ยเอาตรงคือ มันก็มีท้อนะ ส่วนใหญ่อะมันไม่ท้อเรื่องที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ มันจะท้อเรื่องทำคลิปเนี่ยแหละ ที่บางทีเนี่ยยอดวิวมันได้ไม่เยอะ ถามว่าในอนาคตมีแผนล่วงหน้าไหมตอนนี้ก็มีแผนอยู่นะ แต่ยังไม่ได้ปรับเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ คือลอง cast เกมอื่นเนี่ย อันเนี้ยเคยมีคิดอยู่ แต่ยังไม่ได้ จริงจังตอนนี้อ่ะ แล้วก็คิดว่าอาจจะไม่จริงจังเลย มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ผม live stream เกมอื่นที่ไม่ใช่ Roblox อันนั้นแหละคือผมลองทำอยู่นะ แต่ว่า ก็ พักไปเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย ยอดวิวอ่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนดูมันน้อยใน live stream อีกส่วนหนึ่งคือผมมองว่ามันยังไม่ค่อยเข้าเขาเท่าไหร่ ส่วนอาหารที่ชอบแนวไหนบ้าง ส่วนตัวผมชอบ ชะอม น้ำพริกนะ กินอร่อยดี นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากช่วงนี้ก็คือข้าวซอย มาคำถามต่อไปครับ จะมี UGC หมอนเลมอนกวางขายไหม คิดว่าน่าจะไม่ ไม่ใช่อะไร มันน่าจะขายไม่ได้ ถ้าขายได้ก็มีดราม่า คำถามต่อไปครับ อันนี้ก็ถามว่าการเริ่มต้นของพี่ช่องนี้นานมากไหมครับ กว่าที่จะมาถึงช่วงที่คนรู้จักมากขึ้น งั้นในแต่ละวันพี่ใช้เวลาหาข้อมูลนานขนาดไหน คือช่องเนี่ย เอาตรงอ่ะ มันไม่ได้นานมากกว่าจะดังนะ เพราะว่าถ้าใครทราบกันดีช่องเนี้ยเริ่มต้นอ่ะ มันมี 1,000 คนติดตามแล้ว เพราะว่ามันมาจากการที่หลายคนกดติดตามจากช่องบอส40 ซึ่งใครที่ มาดูแต่ช่วงแรกอาจจะทราบดีว่าผมดังมาจากผีเกย์คลั่งก่อนไอ้ที่เป็นแอนิเมชัน Roblox ซึ่งแล้วก็ผมมาทำช่องแยกที่หลัง โดยตอนนั้นน่ะช่องเริ่มต้นมีคนติดตาม 1,000 คน ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมากเพราะช่องนั้นไม่เคยมีคลิปลงสักคลิปเดียว แต่คนติดตาม 1,000 ไปแล้ว แล้วก็หาข้อมูลนานไหม ข้อมูลส่วนใหญ่หาไม่ค่อยนานครับ เพราะว่าผมไปกกแง่งอยู่ที่ Twitter ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ Twitter ส่วนใหญ่จะมีพวกทวิตข่าวสรุปมาอีกทีหนึ่งแล้ว ที่มันจะนานก็คือการที่เรียบเรียงข้อมูลมาพูดนี่แหละ คำถามต่อไป ที่เล่น Roblox นานแค่ไหนอะครับ กี่ปี ถ้านับจากที่ผมเริ่มเล่น Roblox จริงๆอะนะ ผมเล่นประมาณช่วงปี 2017 นะครับ อาจจะก่อนหน้านั้นด้วย แต่ว่า Account ที่ผมใช้เนี่ย เริ่มตั้งแต่ช่วงกลางปี 2017 นะครับ ประมาณช่วงหลัง Egg Hunt พอดี ซึ่ง Account นี้น่าจะมีอายุประมาณ 8 ปีเต็มแล้วนะครับ คืออยู่แต่ช่วงสมัยที่ Roblox เนี่ย เป็นช่วงแบบว่ากำลังเริ่มต้น R2 ด้วยอะ คำถามต่อไปครับ อันนี้ก็ถามนะ 3 ข้อ ข้อ 1 พี่เรียนจบม.อะไร ข้อ 2 พี่ชอบแมปไหนที่สุดใน Roblox ข้อ 3 ก่อนจะทำช่อง YouTube พี่ทำอะไรมาก่อน ขอตอบข้อ 3 ก่อนนะว่าผมเรียนมหาลัยก่อนนะครับ ซึ่งมหาลัยที่เรียนก็เป็นม.ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นม.ที่อยู่ใกล้บ้านผมอะเอาจริงๆอะม.ราชภัฏหลายคนน่าจะรู้จักเพราะว่ามีเกือบทุกที่นะในประเทศไทยนะครับ ส่วนชอบแมปไหนมากสุดใน Roblox เอาตรงคือถ้าที่สุดในใจเนี่ย ผมต้องยกให้เกมนี้นะ Outlaster คือเป็นเกมที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อเท่าไหร่นะ แต่เป็นเกมแนวแข่งขันครับ แข่งเป็นทีม เหมือนรายการเกมโชว์ที่มันออกแบบคล้ายกับรายการเกมโชว์อย่าง Survivor เมื่อก่อนมันชื่อ Survivor นะครับ แต่ว่าติดลิขสิทธิ์แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะ อีกเกมนึงที่ชอบตอนนี้มากสุดก็คือเกม Forsaken แต่ถ้าที่หนึ่งในใจจริงผมยกให้ Outlaster นะ เป็นสไตล์เกมที่ผมเนี่ยชื่นชอบที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นเกมที่ท้าทายดีนะ แข่งกับคนอื่นครับ ไม่ได้แข่งกับตัวเอง คำถามต่อไปครับ พี่ได้แรงบันดาลใจจากใคร เอาตรงคือผมได้แรงบันดาลใจจากหลายช่องนะมาปนกัน ส่วนใหญ่เป็นช่องฝรั่ง แต่ถ้าช่องไทยอ่ะก็ช่อง JCB อ่ะที่ผมติดตามแล้วผมก็ คือมีแรงบันดาลใจทำ คือถ้าคุณดูคลิปผมอ่ะจะเห็นได้ว่าช่วงแรกอ่ะคลิปมันจะคล้ายคลึงอย่างเช่นจัดอันดับ ประวัติอะไรพวกนี้เป็นต้น แล้วก็การตัดต่อเนี่ยอาจจะไปคล้ายคลึงนิดหน่อยจากรูปแบบการตัด แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนที่หลัง คือโดยส่วนมากเนี่ยแรงบันดาลใจผมจะมาจากช่องฝรั่งนะ อย่างเช่นช่องที่ผมดูบ่อยเป็นพวกช่องทำคลิปมวยปล้ำพวกนี้เป็นต้น อันนี้ผมก็ ได้แรงบันดาลใจครับจากนั้นส่วนหนึ่ง อะไรทำให้พี่เริ่มเล่น Roblox เหรอครับ ประเด็นหลักมันไม่ใช่อะไรเลยครับ ประเด็นหลักคือเกมที่ผมเล่นประจำเมื่อก่อนน่ะมันปิดเซิร์ฟเวอร์ คือเมื่อก่อนน่ะผมเล่นเกมที่มีชื่อว่า Lost Saga สมัยตั้งแต่ไกน่ายังเป็นเจ้าของอ่ะ เดี๋ยวนี้เกมเซิร์ฟปิดไปแล้วนะครับ เป็นเกมนึงที่ผมต้องบอกว่าผมเติมเยอะมากนะเมื่อก่อน เป็นเกมออนไลน์เกมนึงที่ มันเป็นแนวที่ผมชอบมากเป็นแนวต่อสู้ RPG ซึ่งสมัยนี้คือเกมมันเจ๊งไปแล้วในเซิร์ฟไทยนะครับ ผมก็เลยหันมาเล่น Roblox แทนนะ คือเห็นว่าแนวเกมมันคล้ายคลึงกัน คำถามต่อไปครับมาถามว่าพี่ชอบอีเวนต์ไหนที่สุดใน Roblox ผมก็คงยกให้ Egg Hunt 2018 อยู่ดีอะครับ คือมันเป็นอีเวนท์ที่มันไม่มีอะไรเยอะนะ เป็นการล่าไข่มี puzzle แต่ตัว map อะมันทำคอนเซปต์มาดี ผมยังมองว่า Egg Hunt ดีที่สุดอยู่นะ คำถามต่อไปครับ อันนี้มี 3 ข้อ พี่เคยท้อแท้หมดหวังเหนื่อยกับงานไหม อันนี้ผมตอบไปแล้วนะ คือใช่ครับเหนื่อยกับงานครับ แต่เหนื่อยกับคลิปที่มันยอดวิวมันน้อยมากกว่า 2 พี่ชอบคลิปกับไม่ชอบคลิปไหนที่พี่ทำมากที่สุดในช่อง 3 คิดไอเดียที่จะมีแนวทางคอนเทนต์อะไรใหม่ๆในช่องนี้บ้างครับ ข้อ 2 คือ ชอบคลิปและไม่ชอบ ถ้าผมชอบคลิปนะ ผมชอบไอ้คลิปที่เป็นจัดอันดับมากสุดนะ มันจะมีจัดอันดับเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมาก คือจัดอันดับสิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อน ที่แปลกๆอ่ะ อันนั้นอ่ะ ผมชอบมากนะ เพราะมันเป็นคลิปที่มันดูแปลกดี หลายหัวข้อ ส่วนคลิปที่ผมไม่ชอบจริงๆนะ ผมไม่ชอบคลิป spoil ที่ผมทำเลย ผมพูดตรงๆ เพราะว่าถึงแม้ยอดวิวมันจะดีนะ แต่ผมมองว่าการพูดผมอะมันยังไม่ค่อยดี โดยเฉพาะคลิป Last Guess ที่สมัยนั้นผมยังพูดไม่ค่อยเก่ง หรือพูดแบบติดขัด หรือตัดต่อตอนพูดไม่ดีอะอันนั้นอะเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมมองว่า ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แต่ยอดวิวมันเยอะนะ ล่าสุดก็แตะล้านไปแล้ว อีกข้อหนึ่งคือมันเป็นคลิป spoil ที่หยิบมาจากช่องอื่นมา spoil ทีนึงอะซึ่ง ถ้ามองในปัจจุบันเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคแล้วอะครับ ในมุมผมนะ แต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในคลิปที่ผมมองว่าเป็นคลิปใหญ่นะแล้วน่าจะเป็นคลิปยาวคลิปหนึ่งเลย เพราะสมัยเนี้ยผมทำคลิปสั้นๆครับคำถามต่อไปหัวนี้มีภาพมาด้วย พี่ฟอร์มมีความรู้สึกยังไงหลังจากผ่านมาหลายปี ที่พี่เคยเล่นไปแสดงซีรีส์ผีเกย์คลั่งตั้งแต่ภาค1ถึงภาค5ผมจำไม่ได้ซ้ำว่ามี5ภาค Theซีสิตเป็นคนกำกับ และเป็นคนสร้างซีรีส์สุดสยองนี้ขึ้นมา เอาจริงๆคือถ้าดูจากสมัยก่อนนะคือผมเชื่อว่าคนไทยไม่ซีเรียสนะกับเรื่องของตัวละคร แล้วก็เรื่องของเพศ คือหลายคนจะถามผมว่าพี่รู้สึกโอเคกับไอการทำซีรีส์แบบเหยียดเพศหรือเป็นล้อเพศไหม ที่ตัวเองเป็นผมมองว่าผมเฉยๆอะผมไม่ได้ซีเรียสมันทำเอาฮามันไม่ได้เป็นการเหยียดอะมันเป็นการที่ทำเพื่อตลก ซึ่งเอาตรงๆคือเราไม่โดนดูถูกอะเหมือนเราทำเป็นคอนเทนต์มากกว่า มาที่คำถามต่อไปนะ พี่ชอบเล่นเกมอะไรเป็นพิเศษครับ เกมอะไรเป็นพิเศษ ส่วนมากผมก็จะเล่นพวกเกมโฮโยอะอย่างเช่น Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero Honkai Impact Third แต่ถ้านอกจากนั้นก็คือ Roblox เนี่ยครับ เป็นเกมที่ผมชอบสุดนะ แต่ถ้าเทียบตอนเนี้ยมาแรงก็ Genshin Star Rail Zenless แล้วก็ Impact Third พี่เปิดหน้าเมื่อไหร่ครับ พี่อายุเท่าไหร่ น้ำหนักกี่องศาเซลเซียส ไอ้น้ำหนักเนี่ย <laughs> มันไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่า คือผมค่อนข้างที่จะปล่อยตัวเองพอสมควร ตอนนี้ก็น่าจะ 80 ขึ้นแล้วอ่ะ อายุเท่าไหร่ตอนนี้ อายุ 23 ปีอะครับ ส่วนในเรื่องเปิดหน้าเนี่ย จริงๆเคยเปิดไปกันนะ แต่ว่าหลายคนไม่ค่อยดูคลิปนั้น มันหายไปกับกบกับคลิปอื่นไปแล้วนะ แต่ก็มีแผนจะเปิดหน้าอยู่นะ แต่ปัญหาคืออุปกรณ์ยังไม่พร้อม <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเว็บแคมมากำลังคิดจะซื้ออยู่อาจจะเปิดหน้า live stream อาจจะเปลี่ยนแผนทำคลิปเป็นคลิปเปิดหน้าทำคลิปไปด้วย อันเนี้ยก็ใครที่ดูคลิปนี้ลองมาคอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้ผมทำคลิปเปิดหน้าเล่าข่าวไหม หรือทำเป็นเล่นเกมเหมือนเดิม อันนี้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ มาฝั่ง YouTube กันบ้าง อันนี้ถาม 4 ข้อครับ 1 พี่ชอบแบบไหนสุด อันนี้ตอบไปแล้ว 2 พี่เกลียดแบบไหนสุด 3 พี่เคยชอบใครไหม 4 พี่มีแฟนยัง ข้อ 2 อันนี้ผมจำได้ชื่อหนึ่งเลยที่ผมตอบได้ This game is pain คือมันเป็น map ต่อภาพอะครับ ในอีเวนต์ Metaverse Champion ที่คือคุณไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้อะแต่ผมไปเล่นไง ซึ่งเกมมันปวดกระบาลมาก คือ ผมไม่น่าจะมีใครชอบเกมนี้อะผมพูดเลยนะ 3 พี่เคยชอบใครไหมอันนี้ ก็มีมันมีเยอะอะครับ มีคนชอบ แต่ไอ้ข้อ 4 เนี่ยมันไม่มีแฟน คำถามต่อไป พี่เคยเล่น TDX ไหม นู่นครับ live stream เคยเล่นอยู่ อันนี้ถาม 3 ข้อ 1 ใน Roblox พี่หาเกมมาจากไหน มันดูน่าเล่น 2 พี่เกลียดอีเวนต์ไหนมากที่สุดใน Roblox 3 พี่ชอบแอนิเมชัน Roblox ไหนมากที่สุดใน YouTube 1 หาเกมจากไหน ส่วนมากผมหาจากตัวของ TikTok ที่ Roblox ทำคลิปแนะนำ 2 คือจากอีเวนท์ที่เพิ่งจัดไปอย่างเช่น The Hash ที่เกมมันมีตั้ง100เกมอะครับ อันนี้ผมหาได้ เอาเกมเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นเกมที่เล่นใหม่ ข้อ 2 พี่เกลียดอีเวนต์ไหนมากที่สุดใน Roblox ถ้าเกลียดสุดๆ ผมมองว่า Pizza Party ถ้าผม จำไม่ผิดนะ Pizza Party เป็นอีเวนต์ของ Roblox ที่จัดประมาณช่วง 2018 หรือ 2019 ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากคุณไปเก็บพิซซ่าที่ยิงจากเพื่อนและจากคนดัง ปัญหาก็คืออีเวนต์เนี้ยมันเป็นอีเวนต์หาคนดัง หายูทูบเบอร์ หา dev หา แอดมินเหมือนการที่คุณเก็บของจากอีเวนท์ที่ผ่านมาครับแต่อีเวนต์พิซซ่าปาร์ตี้เนี่ยมันมีของแจกแค่ประมาณ 4 หรือ 5 อย่าง ซึ่ง คอนเซปต์อีเวนต์มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมมองว่ามันแย่นะสำหรับผม มันไม่ค่อยมีอะไรทำครับแล้วก็เกมที่เข้าร่วมเนี่ยเป็นเกมที่ระดับกลางๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรน่าจดจำเท่าไหร่กับอีเวนต์นี้ส่วนแอนิเมชันที่ชอบแอนิเมชันผมชอบ The Bacon Hair นะ คำถามที่ถามว่าพี่ชายมีงานทำยัง คือเอาตรงก็ไม่ครับผมทำช่อง YouTube อยู่ พี่ชื่ออะไรครับ น่าจะบอกไปนะว่าบอกชื่อช่องก็ได้ <laughs> ผมชื่อฟอร์มครับ พี่ชอบฟังเพลงแนวอะไรมากที่สุด ผมชอบฟังเพลงหลายแนวนะเช่น EDM เพลงญี่ปุ่นเพลงเปิดอนิเมะ เพลงฝรั่งแต่ผมจะไม่ฟังเพลงไทยเลย เพราะว่าผมไม่ชอบเพลงไทยเพลงไทยมีแต่เพลงเศร้า ที่ผมจะชอบมากสุดตอนนี้จะเป็นเพลงพวก J-pop เพลงอนิเมะไอ้พวกนี้เป็นต้นส่วนมากนะครับต้องเป็นเพลงเปิดอนิเมะด้วยนะถ้าไม่ใช่เพลงเปิดอนิเมะเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแต่ก็มีบางเพลงที่ฟังนะผมจะชอบพวกแบบว่า เป็นเพลงแจ๊สเพลงร็อกบางทีอะแต่ส่วนมากจะชอบเพลงอนิเมะครับ อันนี้ถาม3ข้อทำไมพี่ถึงเลือกที่จะทำคลิปแนวข้าวสาร เขาหมายถึงข่าวสาร 2พี่เคยหมดไฟจนไม่อยากทำคลิปต่อไหม 3การทำคลิปและการตัดต่อพี่ทำเองทั้งหมดหรือมีคนมาช่วย ผมไม่ได้มีคนมาช่วยนะครับผมทำเองหมดส่วนข้อ1คือทำไมถึงทำคลิปข่าวสาร เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไทยทำอะครับส่วนหนึ่งอีกข้อหนึ่งคือทำแล้วยอดวิวมันขึ้นดีอันนี้เอาตรงๆเลยไม่อ้อมค้อมนะแต่สาเหตุหลักก็คือมันไม่มีใครทำครับส่วนเรื่องที่หมดไฟเนี่ยอันนี้ก็เคยมีนะที่ผมพูดไปว่าบางทีทำคลิปแล้วยอดวิวไม่ดีก็มีหมดไฟบ้างครับแต่ก็กลับขึ้นมาใหม่นะไม่ค่อยหมดไฟนานเท่าไหร่คำถามต่อไปที่เริ่มเล่น Roblox ตอนไหนครับเล่นเพราะใคร 2 คิดยังไงถึงมาทำข่าวเกี่ยวกับ Roblox ข้อ1เนี่ยอันเนี้ย คือผมเชื่อว่าไอดอลหลายคนที่เล่นเกม Roblox เนี่ยคงไม่น่าพ้นพี่แป้งซีบิง คือส่วนมากผมก็ได้มาจากพี่แป้งซีบิงเนี่ยครับที่ผมเลือกเล่นเกม Roblox นะส่วนไอ้คิดยังไงทำข่าว Roblox ก็ผมพูดไปแล้วนะเมื่อกี้นะครับคำถามต่อไปโอ้อันนี้3ข้อ วงดนตรีที่ชอบคือวงอะไร เพลงที่ชอบคือเพลงอะไร นักร้องที่ชอบคือใคร ไอ้วงดนตรีที่ชอบอะ คือตอนนี้ผมไม่มีแบบจริงจังแบบชัดเจนเท่าไหร่นะวงดนตรีที่ชอบเพราะว่าผมฟังเพลงหลาย ประเภทมากปะปนกันไปอะจนมันไม่มีเจาะจงว่าผมชอบวงไหนอะแบบชัดเจนนะส่วนเพลงที่ชอบจริงๆผมมีเพลงที่ชอบเยอะมากนะคือแบบปีหนึ่งฟังเพลงเซตหนึ่งอีกปีหนึ่งฟังเพลงเซตหนึ่งแต่ถ้าจะเป็นเพลงที่ผมเนี่ยฟังแล้วผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวนะมันจะมีอยู่2เพลง เพลงแรกคือเพลง Shelter ของ Porter Robinson แล้วก็ Median แล้วก็อีกเพลงหนึ่งครับ เป็นเพลงญี่ปุ่น ไม่รู้อ่านชื่อถูกเปล่านะ โอกินิเมะซูมามะ ของ Eve เพลงนี้ผมก็ชื่นชอบนะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะที่ผมชอบของศิลปินบางคน แต่ผมยกมาแค่ 2 เพลงนะที่ผมฟังบ่อยอยู่ช่วงนึงเลย ส่วนนักร้องที่ชอบ จะบอกว่าเป็นนักร้องก็ไม่ได้อะเพราะว่าเขาไม่ใช่นักร้อง เขาเป็นศิลปินมากกว่า ก็คือ Marshmello คือถ้าคุณดูอวตารผมเนี่ย คือผมก็มีช่วงหนึ่งที่ผมแต่งคล้ายคลึงกันมากเลยนะ ส่วนหนึ่งก็ได้แรงบันดาลใจครับจาก Marshmello ด้วย ในการแต่งอวตารตัวละคร Roblox เพราะมีช่วงนึงที่ผมชอบฟังเพลง Marshmello มากเมื่อก่อนนะครับคำถามต่อไปครับ 1 พี่ใช่ผีเกย์หรือไม่ ใช่ครับบอกไปแล้ว 2 Roblox มันมี lore หรือเปล่า 3 พี่ชอบสไตล์ไหนใน Roblox ไอ้ lore Roblox นี่มันเอาตรงคือ มันเหมือนเป็น myth มากกว่านะ หรือเป็นแบบคำเล่ามากกว่านะ ถามว่าเป็น lore ไหมมันไม่เป็น lore ครับ Roblox มันอิสระมากเลย คือถ้าคุณหยิบ lore จาก Forsaken มาเป็นเล่าของ Roblox ได้เนี่ย มันก็น่าจะได้นะ แต่ผมมองว่ามันไม่ได้อยู่ดีว่ะ 3 พี่ชอบสไตล์ไหน อันนี้คือเอาตรงคือถ้าคุณเห็นผมแต่งอวตารเนี่ย คงไม่ต้องคิดเยอะนะ เพราะว่าผมแต่งแนวอาโทบ่อยมาก คือมันไม่ใช่อาโทแท้อะเป็นอาโทเก๊อะใส่หัวเหลี่ยมปกติแต่ตัวเป็นอาโท มันจะคล้ายกับพวกไอหุ่นในเกม Dress to Impress อะที่ตัวเป็นคนหัวเป็น Roblox อะอย่างนั้นนะครับคำถามต่อไป พี่ชอบเกมแนวอะไรครับ คือผมชอบเกมแนว Turn Based นะ คือเกมไหน Turn Based ผมเล่นหมด กับอีกประเภทเกมหนึ่งก็คือเกม action อันนี้ผมชอบมาก คือไม่ใช่แค่ใน Roblox นะ แต่ใน Steam ด้วยนะครับ อันนี้รวมใน Steam ด้วยแล้วก็ในเกมมือถือ คำถามต่อไป ในบรรดาอีเวนท์ที่ Roblox เคยจัดมา ทั้งหมดรวมทุกอีเวนต์ พี่ชอบอีเวนต์ไหน และขอแยกเป็นช่วงก่อน 2021 แล้วก็หลังจาก 2021 ถ้าช่วงก่อนเนี่ยผมบอกไปแล้วนะ ก็คือ Egg Hunt นะ 2018 แต่ถ้าหลัง 2021 เนี่ย อันเนี้ยผมคงยกให้อีเวนต์อย่าง The Classic นะ คือผมมองว่าคอนเซปต์แล้วก็รูปแบบชัดเจนดี คือผมชอบเกมของ Devil Empire มาก ถึงแม้อีเวนต์มันจะทำ loop ไปหน่อย แต่ว่าตัวเกม present ตัวของ map Roblox แบบคลาสสิกได้ดีนะ แล้วก็รถ Roblox คลาสสิกที่ผมมองว่า โอ้โห มันเจ๋งแจ๋วมากนะครับในเกมนี้ แล้วก็อีกหลายเกมในอีเวนต์ The Classic ที่ทำมาดีนะ บางเกมทำอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าโดยส่วนมากครับ ที่ทำมาดีมากนะอีเวนต์ The Classic คำถามต่อไป โอ้โห นี่มีเยอะมาก 1 พี่เป็นมนุษย์ใช่หรือเปล่าครับ ใช่ครับ 2 bad form มี good form ไหมครับ ไม่มีครับ 3 map โปรดพี่ใน Roblox มีอะไรบ้างบอกไปแล้ว 4 พี่พูดได้กี่ภาษาครับ ภาษาเดียวครับ คือภาษาอังกฤษผมอ่านได้นะแต่ผมพูดไม่ได้ คือพูดแบบ grammar ไม่ถูก 5 พี่เล่น Roblox มากี่ปีบอกไปแล้ว 6 ทำไมมาสคอตหัวพี่ต้องเป็นสีเหลือง อันเนี้ยคือมันมาจากผีเกย์คลั่งนั่นแหละครับ ที่ผมใส่เป็นหัวเหลือง แต่เป็นหัว big head เพียงแต่ว่าผมปรับหัวให้เป็นหัวธรรมดาเพราะว่ามันแต่งได้ง่ายกว่า 7 พี่เล่นเกมอื่นไหมนอกจาก Roblox บอกไปแล้ว 8 สีโปรดพี่สีอะไร คือมันไม่มีสีชัดเจนอะแต่ผมชอบสีชมพูกับน้ำเงินตัดกันนะ เหมือนสีธงไบเซ็กชวลแต่ผมไม่ใช่ไบเซ็กชวลนะ แต่ผมชอบสีนี้เพราะมันดูเท่ดี มันดูเป็นเอกลักษณ์ดี เหมือนเป็นสีที่สีหนึ่งคือความร้อนแรง อีกสีหนึ่งคือความใจเย็น คำถามต่อไปพี่เป็นเกย์ไหมไอ้คำถามเนี้ยมีทุกคนเลยนะ มีทุกครั้งด้วยที่ผมทำ ซึ่งเอาตรงคือใช่ครับเป็นครับ คำถามต่อไปตัวละครใน Forsaken พี่ชอบตัวอะไรครับ ผมคงยกให้ 1x อะครับ ผมชอบ 1x เป็นตัวที่ถ้าไม่นับ gameplay นะ ผมชอบ character ดี เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วอะเพราะมันบิวมานานนะคำถามต่อไป พี่คิดค้นชื่อนี้มาจากไหนครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมเคยเล่นเกม Lost Saga มาก่อนเล่นเกม Roblox แล้วในเกม Lost Saga ผมตั้งชื่อตัวละครอะว่าเป็น Bad New Form ซึ่งมันตั้งอิงมาจากมวยปล้ำที่ผมชอบดูช่วงนั้น ซึ่งต่อมาผมก็ตัด New ทิ้งเหลือ Bad Form เฉยๆแล้วกลายเป็นชื่อใน Roblox คือด้วยความที่ว่า Lost Saga มันเปลี่ยนชื่อไม่ได้มันเสียตังค์ผมก็เลยตั้งชื่อนี้ใน Roblox แทน ผมมองว่าพอใส่ New แล้วมันดูเงาๆอ่ะ ดูไม่มีเหตุผลนะ ผมเลยตัดเหลือ Bad Form พอ แล้วก็ไอ้ที่มันใส่ Return ใน Roblox เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ คือรหัสเก่าผมจำไม่ได้ <laughs> รหัสเก่าผมชื่อว่า Bad Form นะครับ อันเก่าสุดเลยที่ผมเคยเล่น Roblox มาก่อน แล้วก็ผมจำรหัสไม่ได้ ผมเลยต้องสร้าง ID ใหม่ ชื่อใหม่เป็น Bad Form Return พี่จะกลับมาทำคลิป spoil เนื้อเรื่องอีกไหม เอาตรงคืออย่างที่ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบทำคลิป spoil เนื้อเรื่องเลย ผมรู้สึกว่าคอนเทนต์ไม่โอเค อาจจะไม่ทำอีก คือผมเคยมีช่วงนึงที่ผมทำเป็นเกมนะ แต่ว่ากระแสเกมเนื้อเรื่องตอนนี้มันไม่ดังแล้วอะครับ ซึ่งดูจากสภาพแล้วก็คงไม่น่าทำคลิปเล่าเนื้อเรื่องต่ออะในตอนนี้ คือหลายเกมใน Roblox สมัยเนี้ยมันไม่มีพล็อตเนื้อเรื่องครับประเด็นอะ นี่ก็เป็นคำถามทั้งหมดนะครับจากคลิป Q&A นะ โอ้โห เยอะมาก ผมต้องขออภัยด้วยที่บางคำถามผมไม่ได้ตอบนะครับ เพราะว่ามันเยอะมาก ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปยาวเป็นชั่วโมงนะ ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามกันมานะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ถามมานะ ถึงแม้จะไม่ได้ตอบแต่ว่าผมเชื่อว่า น่าจะมีหนึ่งในคำถามที่หลายคนเนี่ยสงสัยแน่นอนนะครับ ซึ่ง Q&A ครั้งหน้า จะเป็นแบบไหนต้องรอติดตามดูนะ อีก100,000 sub เดี๋ยวมาตอบเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม